คุณเจมส์คะเกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ
มีอะไรอีกมีอะไรก็รีบๆพูดมาผมยุ่งอยู่
คือว่าตอนนี้บริษัทของเราอ่ะโดนบริษัทคู่แข่งแย่งลูกค้าไปหมดแล้วนะคะเป็นบริษัทที่เพิ่งตั้งขึ้นมาใหม่ด้วยค่ะ
อะไรนะเป็นไปไม่ได้หรอกบริษัทของเราเนี่ยใหญ่โตขนาดนี้เปิดมาตั้งเป็นสิบสิบปีทำไมถึงมาโดนไอ้บริษัทที่เพิ่งเปิดใหม่เนี่ยมาแย่งลูกค้าไปเกือบครึ่งฮะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ
ทำไมจะเป็นไปไม่ได้
สวัสดีค่ะท่านประธาน
แกบริหารบริษัทยังไงของแก ฉันกำลังจะมอบบริษัทนี้ให้แก แต่จากที่ฉันดูพฤติกรรมของแกแล้วที่ผ่านมาแกทำยอดของบริษัทตกไปเยอะเลยนะ แกต้องรีบพาฉันไปหาพนักงานที่ชื่อไมค์ที่เคยทำงานกับฉันมาตลอดเดี๋ยวนี้
แม่ครับไอ้พนักงานคนนั้นเนี่ยผมไล่ออกไปแล้วครับแม่
เนี่ยเหรอ คนที่ฉันจะแต่งตั้งให้เป็นประธานบริษัทคนต่อไป แกทำให้พนักงานคนนั้นต้องออกไปเท่ากับว่าแกมอบผลงานของบริษัทให้คู่แข่งไปหมดแล้ว
ท่านประธาน
ไม่เป็นไร นี่เจมส์แกต้องรีบไปตามพนักงานคนนั้นกลับมาทำงานที่บริษัทเราให้เร็วที่สุด ไม่ว่าจะด้วยวิธีทางใดแกก็ต้องเอาพนักงานคนนั้นกลับมาให้ได้หรือว่าแกจะคุกเข่าอ้อนวอนยังไงแกก็ต้องทำให้ได้ถ้าแกทำไม่ได้แล้วก็แกไม่ต้องกลับมาที่บริษัทนี้อีกเด็ดขาด
คุณเจมส์ คุณเรียกฉันมาพบทำไม คุณไล่ฉันออกแล้วนะคะ
ผมก็รู้ ผมก็เลยมาคุยกับคุณส่วนตัวนี่ไง ทางบริษัทเนี่ยได้ถอนการไล่ออกของคุณแล้ว ส่วนเงินเดือนที่คุณไม่ได้เนี่ย เราก็จะมีการชดเชยให้ทั้งหมด เป็นอะไรของคุณเนี่ย นี่ผมมาคุยส่วนตัวกับคุณ ผมเป็นถึงประธาน ต้องลดตัวมาคุยกับคุณ เพื่อขอให้คุณกลับไปที่บริษัท อย่าเล่นตัวไปหน่อยเลย เซ็นซะแล้วพรุ่งนี้ก็กลับไปทำงานปกติได้เลย
ฉันเองก็มีธุระที่จะต้องไปทำต่อ วันนี้เนี่ย ฉันขอตัวนะคะ
นี่อะไรของคุณเนี่ย
คุณไม้ คุณไม้อย่าเพิ่งไปสิอาหารยังไม่มาเลยอยู่กินด้วยกันก่อนสิ
สวัสดีค่ะท่านประธาน
แม่ นี่แม่มาได้ไงครับเนี่ย
แกนี่นะแกเงียบปากของแกไปเลย คุณมายเป็นพนักงานดีเด่นของบริษัทเราฉันจะไม่มาได้ยังไง
แต่ว่าฉันไม่ใช่พนักงานของท่านประธานแล้วนะคะ
ใจเย็นๆนะคะคุณมายเดี๋ยวฉันอธิบายให้คุณมายฟัง คือฉันคิดไว้ว่าฉันจะให้ลูกชายของฉันออกจากรองประธานบริษัทและให้กลับไปเป็นพนักงานธรรมดาเหมือนเดิมค่ะ
แม่ นี่แม่พูดอะไรของแม่เนี่ย ผมเป็นลูกชายแม่นะ แม่กล้าหักหน้าผมแค่เพราะไอ้คนนอกเนี่ยนะ
นี่แกหุบปากของแกไปเลยนะคุณไมค์คือพนักงานดีเด่นของบริษัทเราฉันจะบอกแกให้นะถ้าอนาคตแกอยากทำธุรกิจแล้วก็แกต้องดูคุณไมค์เป็นตัวอย่าง
ท่านประธานคะ แต่ว่าฉันได้รับเงินชดเชยจากการที่คุณเจมส์ไล่ฉันออกมาหมดแล้วนะคะ จะให้ฉันกลับไปทำงานอีกครั้งเนี่ย ฉันคิดว่าคงไม่เหมาะสมเท่าไหร่
เงินค่าชดเชยอะไรกันคุณไมค์นั่นคือเงินโบนัสของคุณไมค์ต่างหาก คุณไมค์คะถึงเวลาแล้วนะที่คุณจะต้องกลับไปทำงานที่บริษัทของฉันคุณเซ็นสัญญาสิคะ
ท่านประธานคะ ความจริงแล้ว ฉันไม่คิดอยากจะกลับไปทำงานแล้วล่ะค่ะ
นี่ แกคิดจะหาข้ออ้างมาเพื่อขึ้นเงินเดือนใช่ไหมเนี่ยฮะ
แกพูดอะไรของแก คุณหมายควรได้อัพเงินเดือนมานานแล้วและหลังจากนี้ถ้าคุณหมายกลับไปทำงานที่บริษัทของฉัน ฉันจะขึ้นเงินเดือนให้คุณหมาย60,000 บาทค่าคอมค่าโบนัสต่างหากและฉันยังจะให้รถประจำตำแหน่งของคุณหมายอีก1 คันเพื่อที่คุณหมายจะได้เดินทางไปหาลูกค้าสะดวกคุณหมาย กลับมาอยู่ด้วยกันเถอะนะคะ
แม่ถ้าแม่ให้เขาขนาดนี้เนี่ยทำไมไม่ยกบริษัทให้เขาไปเลยล่ะฮะ
ขอบคุณสำหรับความเมตตาของท่านประธานนะคะ แต่ว่าฉันไม่คิดจะกลับไปทำงานจริงๆค่ะ มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงิน หรือว่าสิ่งของนอกกายอะไรทั้งนั้น ความจริงแล้วฉันเองก็มีความฝันเหมือนกันนะคะ ฉันอยากจะเปิดบริษัทเป็นของตัวเองมานานแล้วล่ะค่ะ แล้วตอนนี้มันก็ประจวบเหมาะพอดีที่คุณเจมส์ไล่ฉันออก ฉันก็ได้โอกาสที่จะไปทำตามความฝันของตัวเอง ฉันต้องขอบคุณท่านประธานมากเลยนะคะ ที่สอนงานฉันมาตลอดหลายปี เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะ ฉันหวังว่าในอนาคตเราคงมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกอะค่ะ
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะแม่ฉันเนี่ยให้เงื่อนไขดีขนาดนี้แต่แกไม่เอาแกไม่พอใจเนี่ยนะ นี่จะหวังสูงเกินไปเปล่า เงินก็ไม่มีหน้าตาในสังคมก็ไม่มีแต่จะไปเปิดบริษัทของตัวเองเนี่ยนะ นี่คิดว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่นนักหรือไง
คนอย่างคุณเนี่ย มันเก่งแต่ปากจริงๆนะคะ คุณไล่ฉันออก แล้วมาอ้อนวอนขอร้องให้ฉันกลับไป แล้วยังมีหน้ามาดูถูกฉันแบบนี้อีกเหรอคะ ก็ได้ งั้นฉันจะบอกความจริงให้คุณฟัง คุณจะได้ตาสว่างสักที บริษัทคู่แข่งของคุณตอนนี้ คือบริษัทของฉันเอง
อะไรนะไอ้บริษัทนั้นคือแกเองเหรอ
ใช่ แล้วคุณรู้อะไรไหม ลูกค้าที่ของคุณที่หายไปเนี่ย เขาอยากมาร่วมงานกับฉัน เขาไม่อยากจะร่วมงานกับบริษัทที่มีคุณเป็นผู้บริหาร เพราะคุณมันห่วยแตก เขาอยากจะร่วมงานกับฉันมากกว่า แล้วพวกเขาก็ตามฉันมาเอง เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดคุณอยากจะร่วมงานกับฉันอีกคนนึงเนี่ย ก็ติดต่อเลยค่ะฉันได้นะคะ ท่านประธานคะ วันนี้ฉันขอตัวจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ไอ้ลูกโง่ แกทำแบบนี้ได้ยังไงฮะ แกรู้ไหม บริษัทเราอะ
การบริหารด้วยเงินอาจซื้อได้ทุกอย่าง ยกเว้นความภักดีและความสามารถของคนทำงานจริง